สวัสดีครับท่านนักทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้วันที่8นะครับ กันยายน 2568 นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นสัปดาห์ที่ เรียกได้ว่า สับสนวุ่นวายนะครับร้อนแรง แต่ท้ายที่สุดนะฮะในวันศุกร์ก็เรียบร้อยนะครับ ประเทศไทยเราก็ได้นายก รัฐมนตรีนะครับ คนที่32เป็นที่เรียบร้อย นะครับนั่นคือท่าน อนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ โปรดเกล้ามาแล้วนะครับแล้วก็ รอแต่งตั้งนะครับถวายสัตย์คณะรัฐมนตรีนะครับ SET Index ก็เลยปิดในแดนบวกไปนะครับคลายกังวลไปเมื่อวันศุกร์ ที่ผ่านมานะครับบวกไป 12.25 จุด ขึ้นไปเหนือ 1,260 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลาดในต่างประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นในฝั่งของอเมริกาก็อยู่ในแดนลบเป็นส่วนใหญ่นะครับดาวโจนส์ติดลบไป 220 จุดนะครับ 0.48% นะครับ S&P 500 0.32% ติดลบนะครับในขณะที่ตลาดหุ้น NASDAQ บวกนะฮะ 0.08% นิดหน่อยครับ ตลาดหุ้นยุโรปติดลบหมดเลยนะฮะ DAX เยอรมันลบ 0.7 ฝรั่งเศสลบ 0.3 นะครับอิตาลีลบ 0.9 เช้านี้ในฝั่งของเอเชียก็อยู่ในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่นะครับนิกเกอิ225 ญี่ปุ่นเปิดตลาดมานะฮะบวกไป 1.79% ครับฮ่องกงฮั่งเส็งนะครับเปิดมาบวกไป 0.1% กอสปีเกาหลีใต้นะครับเปิดมาบวกไป 0.35% นะครับ ในขณะที่ฝั่งของตลาด commodity นะครับ นะทิศทางก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไปดูตลาดน้ำมันดิบที่ NYMEX นะฮะ ก็อยู่ในแดนเรียกว่า sideway นะครับล่าสุดบวกอยู่ประมาณ 50 เซนต์นะครับ62 เหรียญ47 เซนต์ต่อบาร์เรล ในขณะที่ตัวของตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลอนดอนนะครับ นะก็อยู่ในลักษณะเช่นกันครับคือวิ่งในกรอบ sideway นะครับตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณ 10 เซนต์นะครับ65 เหรียญ39 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนทองคำในตลาดโลกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ มันทำ new high ทำ all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะแล้วก็ค่าเงินเช้านี้นะครับ เงินบาทของเราก็ทำจุดต่ำสุดใหม่นะฮะเรียกว่าแข็งค่าสูงสุดนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับค่าเงินบาทในตลาดโลกนะครับลงไปต่ำสุด 32 บาท 2 สตางค์ต่อ1 US ดอลลาร์นะครับล่าสุดอยู่ที่ 32 บาท 9 สตางค์ต่อ1 US ดอลลาร์เราเห็นว่าแท่งเทียนนะครับ ของค่าเงินเนี่ยเป็นลักษณะการแข็งค่าหรือขาลงนะครับรวมถึงกราฟ week ด้วยนะครับก็ทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบ1ปีเลยนะครับ นะฮะตั้งแต่เดือนมกรานะครับปี 2023 นะครับ ตอนนั้นค่าเงินบาทแข็งค่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ32บาท5สตางค์นะครับแต่นี้ล่าสุดก็คือทำจุดต่ำสุดใหม่ก็คือแข็งค่าแข็งโป๊กเลยนะครับ แนวรับถัดไปนี่ยาวเลยนะครับคือหลุด30บาทนะฮะต่อ1 US ดอลลาร์นะครับ อันนี้เป็นแนวรับใหญ่นะครับเอาแนวรับย่อยก่อนอยู่ที่ประมาณ31บาท3สตางค์นะครับแนวรับถัดไป29บาท69สตางค์โอ้โหเนี่ย29บาท69เนี่ยเป็นการแข่งค่าล่าสุดนะฮะปี 2020 เลยนะครับโอ้โหนี่เรียกว่า เรียกแข่งค่าแข่งโป๊กเลยนะฮะสำหรับตลาดบ้านเรานะครับสำหรับเงินค่าเงิน บาทเรานะครับนะอย่าง Gold Future อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า เขาอยู่ในทิศทางนะครับแนวโน้มอยู่ในขาขึ้นนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ ล่าสุดทำ new high ทำ all time high ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสูงสุด 3,655.5 เหรียญต่อออนซ์ล่าสุดอยู่ที่ 3,630.3 เหรียญต่อออนซ์นะครับติดลบประมาณ 9 เหรียญแต่ว่ากราฟชัดเจนนะครับว่าเป็นทิศทางแนวโน้มนะครับขาขึ้นนะครับ นั่นคือ commodity ครับทองคำนะฮะน้ำมันนะครับ ตลาดหุ้นบ้านเราเรียกว่าฟื้นตัวมาแล้วนะครับ ทางเทคนิคก็ถือว่าลงไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันตรง 1,246 นะครับแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับนะแล้วก็แท่งเทียนทั้งหมดอยู่เหนือเส้น 200 อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ นะเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันของเส้นเนี่ยมันตัดไปแล้วนานแล้วนะครับล่าสุดคือเส้น 20 วัน ต่อไปถ้าขึ้นต่อก็เป็นเส้น 50 วันนะครับนะก็ถือได้ว่าเป็น ทิศทางขาขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับรวมถึงในฝั่งของ Set 50 นะครับถ้าเราไปดู Set 50 นะครับซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ก็วิ่งด้วยการใช้เส้นค่าเฉลี่ย 20 เช่นกันครับมีการทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 20 เนี่ย 2 ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ย19 สิงหา 20 สิงหานะครับครั้งที่ 2 ก็ 29 สิงหานะครับแล้วก็ 1 กันยานะครับ ทดสอบแล้วก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปตลอดแนวต้านนะครับของ Set 50 ก็ 837.6 นะครับในฝั่งของเซ็ตนะครับก็อยู่ที่ นะครับแนวต้านถัดไปของเซ็ตก็อยู่ที่เป็นแนวต้าน high เดิมก่อน 1,280 นะครับแนวต้านถัดไปก็ 1,319.80 ก็ตีไป 1,320 แล้วกันนะครับนั่นคือตัวเลขคร่าวๆของแนวต้านของเซ็ตนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า หุ้นขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของพลังงานมันมีการพักตัวแล้วก็ ดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วบางส่วนนะครับอย่างปตท.นะครับลงไปพักตัวแถวเส้นค่าเฉลี่ย100วันนะครับแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดทำการเหนือเส้น100วัน200วันนะครับ 31บาท50 สตางค์นะครับปิดไปในนี้ มันออกไปทำทองไซด์เวย์นะครับสำหรับปตท.นะครับ ส่วนปตท.สผ.เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการปรับฐานนะครับหลุดเส้น200ดีดกลับขึ้นไปไม่ผ่านเส้น200แนวโน้มของสผ.จะออกไปทางไซด์เวย์นะครับนะไม่ใช่ลักษณะที่เป็นขาขึ้นหรือขาลง ในขณะที่ท็อปไทยออยล์เนี่ยต่างกันไปนะครับ ท็อปไทยออยล์เนี่ยเป็นลักษณะกราฟขาขึ้นนะครับเพิ่งทุนดูนะครับนี่ฮะนะมันมีลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย50นะครับแล้วก็ดีดกลับไปแล้วเหนือเส้น200อันนี้คือข้อแตกต่างของท็อปกับปตท.สผ.เพราะบางท่านบอกว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงเนี่ยต่างทางเทคนิคนะครับเพราะว่าตัวของสผ.เนี่ยหลุดเส้น200แล้วยังไม่ข้าม คือกลับมาไม่ได้นะครับแต่ว่าท็อปไทยออยล์เนี่ยมันกลับมาได้นะครับแล้วก็ยืนเหนือเส้น200เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแนวรับก็อยู่ที่32บาท50นะครับ แนวต้านก็อยู่ประมาณ35บาท75สตางค์ ในขณะที่ตัวของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับยังคงแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแต่ก็มีการย่อตัวพักตัวสลับกันบ้างนะครับ อันนี้คือกราฟของปตท GC นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับลงมาทดสอบเส้น10วันแล้วไม่หลุดนะฮะดีดกลับขึ้นไปแล้วปิดบาท25นะครับ27.75เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแนวต้านไฮเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ28บาท25ถ้าแนวต้านที่เป็นนิวไฮก็อยู่ที่30บาทโดยประมาณฉะนั้นเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์แบบนะครับแต่ก็ถือว่าลงมาพักตัวนะครับให้นักลงทุนที่ชอบเก็งกำไรก็ได้ทำนะครับส่วนปตทส่วนตัวของปูนใหญ่ไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ว่าลงมาลึกหน่อยนะลงมาเส้น20นะฮะแล้วก็ฟื้นตัวไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบวกไป6บาทครับปิดไป219แนวต้านไฮเดิมอยู่227นะครับแต่กราฟเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ฟื้นตัวเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่มีการว่าอยู่ในลักษณะการพักตัวอยู่ไปดูกราฟเราเห็นว่าตัวของ SCB เนี่ย พักตัวมาหลุดเส้น20นะครับอย่างตัว BBL ก็พักตัวมาแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย20นะครับมีการสลับฟื้นนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังอยู่เหนือเส้น50ฉะนั้นกราฟทางเทคนิคของกลุ่มธนาคารตัวใหญ่พวกเราจะเห็นว่า SCB เนี่ยพักตัวลงมาลึกเกือบถึงเส้น50 BBL ก็เช่นกันนะครับพักตัวเกือบถึงเส้น50แนวรับอยู่150บาทนะครับเป็นเส้น50วัน ตัวที่แข็งแรงที่สุดในกลุ่ม2 3ตัวใหญ่เนี่ยนะครับเป็น KBank ครับเพิ่งทุนครับลงมาแค่เส้น20ดีดตัวกลับขึ้นไปแล้วก็ 171.50 นี่เป็นไฮเดิม เราก็ต้องดูว่ามันจะข้ามไปหรือเปล่าเพราะว่า ถือว่าเป็นแนวรับทางเทคนิคนะครับ 167.5 ซึ่งลงมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ดีดกลับไปปิดไป170นะครับก็ชัดเจนนะครับว่ากราฟทางเทคนิคของ KBank เป็นขาขึ้นจริงๆก็ขึ้นทั้ง3ตัวนะเป็นขาขึ้นแต่ว่าตัวที่มันไม่ยอมลงคือ KBank นะครับ SCB กับ BBL เนี่ยลงมาทดสอบจริงครับถึงเกือบถึงเส้น50แล้วลงลึกกว่านะครับ ในขณะที่กลุ่มของหุ้นที่ เขาเรียกได้ว่า ยังไม่ใช่ขาขึ้นแต่ก็ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับอย่าง AOT ก็ฟื้นตัวมาค่อนข้างดีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดไป 38.50 แนวต้านเส้น200เนี่ยยังไม่ผ่านนะครับตรง 42 บาท 85 สตางค์ในขณะที่ตัวของAdvance นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งในกลุ่มตัวใหญ่ที่มีการย่อพักตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Advance นี่ถ้าเราไปดูกราฟทางเทคนิคเราเห็นว่าลักษณะกราฟเนี่ยเป็น sideway นะครับเห็นไหมฮะมันลงมาแถวๆนี้เส้น50เส้น100นะไม่ถึงเส้น200สักทีนะนี่นานแล้วนะครับนะจริงๆทางเทคนิคเป็น sideway แนวรับจริงๆเป็นเส้น200นะครับ280แนวต้านเป็น307ไอ้ตรงกลางนี่เป็นแนวรับครึ่งหนึ่งของตัว sideway นะครับอยู่ประมาณ292ต้องตามดูเพราะว่ามันเป็นกราฟ sideway นะครับเราไม่ทราบทิศทางแต่ว่าก็วิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับนั่นคือตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมสรุปอย่างนี้ว่ากลุ่มที่เป็นตัวนำมาก่อนเนี่ยมีการพักตัวไปชัดเจนที่ยังไม่ฟื้นเนี่ยเป็น SCB นะครับโทษนะเป็นกลุ่มธนาคารทั้ง SCB ทั้ง BBL ส่วน KBank นี่ไม่ลงครับในขณะที่กลุ่มของปิโตรเคมีนะครับนะที่โดดเด่น2ตัวคือ SCC กับตัวของปตท GC ก็ยังดีนะครับในเรื่องทางเทคนิคนะในขณะที่กลุ่มโรงกลั่นมีตัวเดียวที่กราฟทางเทคนิคดีกว่าเพื่อนนะครับก็คือท็อปไทยออยล์ส่วนตัวอื่นก็ถือว่าพักตัวไปไม่ว่าจะเป็นปตทหรือปตทสผนะครับนะนั่นคือภาพรวมของกลุ่มนะครับที่เป็น หุ้นตัวใหญ่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ฟื้นตัวขึ้นมาในกลุ่มตัวใหญ่เนี่ยนะก็เป็นโรงไฟฟ้านะครับกัฟนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น holding แล้วแหละนะครับแต่พูดถึงก็ยังไม่ข้ามเส้น200นะครับนะก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับตัวของ AOT นะครับนะกัฟกับ AOT อยู่ในกลุ่มลักษณะกราฟ เดียวกันคือออกไปทาง sideway ออกข้างยังไม่ข้ามเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับ ส่วนตัวของกลุ่มโรงไฟฟ้าตัวอื่นนะครับที่ เรียกได้ว่าดีนะครับในเรื่องของทางเทคนิคก็จะมี Echo นะครับซึ่งแน่นอนครับแข็งแรงแข็งแกร่งพอสมควรแต่ว่ามีถูกขายลงมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับติดลบไป4บาทครับแต่ว่ากราฟทางเทคนิคเนี่ยยังไม่หลุดเส้น50ตรง 116.60 นะครับ 111.60 ถือว่าเป็นแนวรับนะครับนี่ฮะก็เป็นจังหวะย่อตัวนะครับแต่ว่าอยู่ในกรอบขาขึ้นนะครับในขณะที่ตัวของ อีกตัวหนึ่งคือ GPSC นะครับนะตัวนี้ก็ปรับตัวค่อนข้างดีร้อนแรงอยู่พอสมควรแล้วก็ไม่ยอมลงครับลงมาล่าสุดเนี่ยแค่ประมาณเส้น10วันนะครับแล้วก็ดีดกลับไปแล้วนะครับนี่ฮะนะลงมาเมื่อวันที่4นะแล้วก็ดีดกลับไปเมื่อวันที่5เรียบร้อยบวกไปบาทหนึ่งนะครับปิดไป 41.25 ซึ่งแนวต้านถัดไปก็นู่นแหละครับ45 46 บาท 50 สตางค์ นะครับก็ถือว่าเป็นกราฟทางเทคนิคที่แข็งแรง2ตัวคือ GPSC กับตัวของ ECO นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่จ่อนะอย่างที่ผมบอกว่าจ่อที่จะข้ามแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังทำไม่สำเร็จก็คือราชบุรีนะครับติดแนวต้านประมาณ27 บาทครับแล้วก็ย่อไปตรงเส้น50พอดีทีนี้ก็26 บาทโดยประมาณก็ปิดไปตรงนี้แหละครับ26 บาทโดยประมาณนะครับนี่คือภาพของตัว ภาพของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ผมจะพาไปดูตัวตามนะครับตัวที่มีการกลุ่มที่มีการดีดตัวขึ้นค่อนข้างชัดเจนจะมีอยู่ 2-3 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ย นะจะเป็นกลุ่มของ อสังหาริมทรัพย์นะครับนะผมพาไปดูกราฟ AP ครับโอ้โหนี่สวยงามนะฮะเห็นไหมครับ แทงทะลุเส้น200แล้วก็ทำ new high เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบวกไป 4% กว่าๆนะครับแล้วก็ overbought เป็นที่เรียบร้อยแนวรับเป็นเส้น200นะครับ7.75 บาทนะครับส่วนแนวต้านถ้าดูจาก Fibo ก็ชนพอดีคือ8.20 บาทฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่โซน overbought แนวต้านถัดไป8.40 บาทนะฮะแล้วก็8.75 บาท อีกตัวหนึ่งในกลุ่มของอสังหานะครับที่โดดเด่นมากนะฮะคือศุภาลัยครับนี่ครับดีดตัวข้ามเส้น200แล้วก็ยังอยู่ครับติดแนวต้านตรงบาท72ยังไม่ข้ามนะครับแต่ก็ overbought ตรงนี้แหละครับบาท72แล้วก็ขอโทษนะ17.20 บาทนะครับแล้วก็ ถัดไปเป็นแนวต้าน18 บาท17.80 บาท นี่ก็เป็น2ตัวนะครับผมจะคัดมาเฉพาะกราฟทางเทคนิคที่สวยๆให้พวกเราดูว่ากลุ่มตัวตามเป็นอสังหานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวตามนะครับคือกลุ่มของ ไฟแนนซ์ครับนำโดยสวัสดิ์ครับนี่ครับเบรกเส้น200ไปแล้วครับแล้วยืนอยู่นะครับ3แท่งเทียนนะครับวันที่3นะครับวันที่4แล้วก็วันที่5 3แท่งเทียนนี้ยืนอยู่เหนือเส้น200แล้ว overbought แล้วแน่นอนครับแนวรับตรงเส้น200ตรง26บาทก็จะกลายเป็นแนวรับทันทีนะครับนี่คือสวัสดิ์แนวต้านถัดไปก็ เป็น Fibo ตรง 28.1 แต่ก็ข้ามไปแล้วนะครับปิดทำการไป 28.25 ก็แปลว่าเขากำลังชนจุด overbought ทางเทคนิคนะครับ นี่คือสวัสดิ์ครับส่วนติดล้อนี่เขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเดิมนะครับนะเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเดิมนะฮะก็ยังคงเป็นขาขึ้นต่อไปนะครับแนวรับตรงประมาณ17 18.70 บาทนะครับ ตัวตามอีกตัวหนึ่งนะครับคาดตามที่เราได้คุยกับพี่เปียกเมื่อวัน พุธที่ผ่านมานี่ครับ MTC ครับ นะแทงทะลุเส้น200มาแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ overbought ด้วยที่67แนวต้าน overbought อยู่ 43.50 นะครับอันนี้เป็นแนวรับตรง37บาท75 สตางค์ที่พี่เปียกได้พูดถึงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านวันพุธที่ผ่านมาเราเห็นว่าขึ้นมา3แท่งเทียนเลยนะครับนี่ฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตามนะครับเป็นกลุ่มตัวตามก็คือสวัสดิ์กับ MTC นะก็ต้องแจ้งพวกเราทราบแล้วก็กลุ่มบัตรเครดิตนะครับตัวที่โดดเด่นเป็นตัวนี้ครับ AEON ครับเพิ่งทุนครับข้ามเส้น200มาแล้วครับเบรกเส้น200ครั้งแรกเนี่ยวันที่3นะครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับนี่คือภาพทั้งหมดของกลุ่มตัวตามนะครับผมสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับกลุ่มตัวตามที่เห็นชัดตอนนี้เป็น2กลุ่มนะครับ นะเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คืออสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีอยู่2ตัวที่เบรกแนวต้านค่อนข้างสวย กลุ่มที่2เป็นไฟแนนซ์นะครับนะก็จะมีกลุ่มของพวกเช่าซื้อนะนำโดยสวัสดิ์ MTC เป็นตัวตาม แล้วก็อีกตัวกลุ่มหนึ่งนะที่ เป็นตัวตามเป็นพวกไฟแนนซ์เหมือนกันคือบัตรเครดิตนะครับนั่นคือ AEON นะครับนะนี่ผมสรุปให้ฟังแบบนี้เช้านี้เราเห็นว่าหุ้นแถว2นะครับมาแล้วนะครับ ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนี่ผมยังไม่ให้ดู หลายตัวหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะฮะที่เป็น กลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะ พวกที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะนะพวกประกันบางตัวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวตามเขาเรียกว่าหุ้นแถว2แถว3นะครับก็พอตัวหลักตัวใหญ่นะครับพักตัวนะฮะพวกแถว2แถว3ก็ขึ้นมานะครับนั่นคือสิ่งที่ ค่อนข้างชัดเจนว่า SET Index คงจะไปต่อนะครับแต่ว่าไปถึงจุดไหนก็ไปดูว่ามันจะข้ามนะครับแนวต้านสำคัญตรงนี้ได้ไหม 1,280 นะครับหรือจะขึ้นไป 1,320 ในสัปดาห์นี้เลยก็ต้องว่ากันไป 1,320 ก็อีกประมาณ70 จุดนะครับประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราตามดูเพราะว่า 1,320 เนี่ยผมก็ใจว่าเซ็ตน่าจะ overbought ในกราฟ day เป็นครั้งที่2นะครับนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดบ้านเราก็ถือว่า ความตึงเครียดด้านการเมืองก็สงบแล้วนะครับความตึงเครียด ทางด้านของชายแดนนะครับอย่างกัมพูชานี่ก็ ฮุนมาเน็ตนี่ก็ หรือว่าอะไรนะฮะสมเด็จฮุนเซนก็ออกมาโพสต์แสดงความยินดีแล้วนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะว่า ชายแดนก็คงจะสงบแล้วนะครับก็คงจะลดความตึงเครียดไปได้เยอะฉะนั้นเนี่ย4 เดือนข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีการยุบสภาอะไรต่างๆก็น่า จะสงบนะครับน่าจะสงบฉะนั้นความกังวล ด้านการเมืองที่กดดันนะครับเซ็ตก็คงจะคลายไปเปลาะหนึ่งแล้วนะครับฉะนั้นก็ต้องดูวันนี้ว่าเซ็ตจะขึ้นต่อไปที่แนวต้าน high เดิมทะลุนะฮะแล้วก็ทำ new high ได้หรือไม่นะครับในสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ